โอ้ย ฮ้อน กลับเอารถเข้าฮ่มก่อน เข้าโรงรถก่อน เห็นรถเพิ่นมารอ วัดอ้อมไปทางพุ้นแล้ว นู่นค่ะ เลาะวัดอยู่ฝั่งพุ้นแล้ว ตอนแรกก็ว่าสิแบ่งขายล่ะค่ะ แต่ก็อาจจะขายอยู่ เบิ่งก่อนว่าสิจักไร่ หรือว่าสิแบ่งขายเป็นสองงาน ขายแค่สองงานข้างหน้า เอาตังค์ไว้ให้ลูก ไว้เป็นขวัญถุงให้ลูกแต่ละคน สามสาว แสดงว่าหมาแมวมาอยู่นำอยู่อีหลีเด้นี่ อาหารไปแล้ว รถผู้ใดเข้ามาอีก มีฮอยกินอยู่ แมวแหม นี่ อาหารเบิดไปแล้ว บกไปแล้ว โอ้ย มดขึ้นอีกแล้ว หวัดดีค่ะ สวัสดีค่ะตา มาแล้ว มาแล้ว มาเลาะเบิ่งนำกัน เจ้าของที่ข้างเคียงค่ะ พ่อใหญ่มา แฟนแม่ใหญ่รัด โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> พุ้นแล้ว ปิดแมสอย่างดี จ้า นี่เพิ่นมาแล้ว ผู้ เพิ่นเลาะอยู่ทางพุ้น
โอ้ เพิ่นมาแล้วเจ้
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ครับ ครับ เพราะว่ารถพนักงานเดี๋ยวว่า
อ๋อ มาแล้ว เพิ่นมาแล้ว พุ้นเลาะอยู่ทางท้ายพุ้น จ้า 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 วัดปันให้ลูกแม่ตา มันสิได้แล้วซะ แม่นค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ